เอ้า เจ้าคือว่าเจ้าไปธุระเจ้าคือมาเร็วแท้
โอ้ย เขาปิดถนน
เป็นอีหยัง งานแต่งติ
บอ
งานบวช
บอ
งานอีหยังสนะ
เขาตากเขา
ปิดถนนตากข้าว
อืม อยากมีคนใส่ใจ แต่บ่อีนายข้างหลังเด้ อยากมีคนใส่ใจ แต่บ่อีนายข้างหลังเด้
ที่เผาเธออยู่ใส่เถอะ
อยู่ข้างหลังบ้านเดี๋ยวเขาไปเอาให้
โอ้เอามากกูดู
เธอก็แต่งตัวรอแต่เธอสิไปใส่
ไปงานเลี้ยง ออกไปนำ
ไปงานเลี้ยง
เมียน
ก็จัง ไปงานเลี้ยง งานเลี้ยงคือเดี๋ยวเอาติ๊บเขาไปนั่งค่ะ
ไปนำเลยขี่ข้านกลับไปขี่ข้านกลับมา เพื่อเดียวโลดมันเลี้ยวสบาย
ว้าเหมือนว่าแต่งตัวรอค่ะแถววะเท้ากำกาดำมันนี้คือว่ารอแท้
ดู
ใส่เสื้อสีแดง
ก็มันจังสิสมไปงานเลี้ยงแต่ตัวมันจังสมไปงานเลี้ยง
โอ
อืม้
อันไปงานเลี้ยงกับมันก็เดี๋ยวติ๊บเข่าไปอ่ะมันคือเป็นงานเลี้ยงมันกับบนตัวจีนบ่
เป็นยังว่าขี่ข้านกลับไปขี่ข้านกลับมา ไปเชื่อเดียวแล้วก็เลี้ยวเลย
เดียวกันแล้วเลย
เออ
งานเลี้ยงอีหยังวะมันก็เดี๋ยวเอาติ๊บเข่าไปงงนิดเดียว
เต็มข้ออยู่หันเด็กงานเลี้ยงงัว
งานเลี้ยงงัว
อือ โอ้จัก
โอ้ งานเลี้ยงงัว
อุ้ย
งานเลี้ยงงัวอีหยังมาแต่งตัวรอแท้
ไปกันไปกันไปกัน อืมไปกัน
คือใส่เสื้อดีแท้เป็นเลี้ยงงัวซื่อๆมันไปเลี้ยงงัวหรือไปเลี้ยงอีหยังวัน สาธุเจ้าพ่อ มื้อนี้ลูกมาขอเนื้อคู่ ขอให้ผู้ชายคนนั้นจะเป็นคนหล่อหน่อยหรือหล่อหลาย แต่ลูกก็ขอให้เขาหล่อ ลูกอยากได้ผู้ชายที่เป็นผู้นำ แต่ก็อยากให้เขาตามใจลูก ลูกก็สิมักเขาหลาย ผู้ชายคนนั้นรูปร่างบ่เน้น ให้กล้ามเนื้อเป็นมัดมัด มีนมนำ แต่ลูกขออย่างหนึ่ง ขอให้นมของเขาหน่อยก็นมลูกเด้อเจ้าพ่อ